สวัสดีครับพี่น้อง
ข้างนอกมีอะไรกินไหมอะ
อยู่กับช่อง ซอล แดนเซอร์ ลำเพลิน Official นะครับ
เอ้ย
วันนี้เราสิมาอัน
ดิเชียนันเอ้ย
เราจะมาส่องบ้านหลังใหญ่
ดิเชียนันเอ้ย
บ้านพัก โอ้ บ้านพัก
เนาะ
บ้านพัก เอ ทู บี
บ้านพักเลยบ้านพักของชลา
นี่อ๋อ
บ้านเอทูบี
ฮัลโหล
เพลงอะไรลูก สิว่าอาบน้ำ
พี่เชิญอาบน้ำเสร็จแล้วบ่
อาบแล้ว
มีอะไรกินไหมข้างนอกอ่ะ
ไปรถบัสบ่นี่
แม่นค่ะ
มีเบาะแล้วแม่นบ่
ยัง วันนี้ไปกับคุยก่อน
อ๋อไปกับครูเอ
กับคุณแม่ก่อน
อ้าวคือบ่ขึ้นไปเบิ่งเบาะ
ครูไก่
ป๋าบอกว่าป๋าเซเว่นนะ
ขึ้นไปเบิ่งแล้วค่ะ
บอกว่าป๋าเซเว่น
ได้แล้วแม่นบ่
เบิ่งไว้อยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเหลือบ่
ก็ไปเอาของขึ้นไปไว้
ค่ะ
กินข้าวไป
กินแล้ว โอ้ยัง ตั้งแต่เมื่อคืนพู้นแหมตั้งแต่เมื่อวานยังยามหัวค่ำ
ยายเรียก เจ๊ได้ไหม
หยุด ว่าได้หมานหมานแฮงติวันนี้นะ
เย้
หมานอยู่ค่ะ
คุณสั่งคุณหยอสั่งคุณ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อฮัก เอ ทู บี นะคะแล้วก็ขอบคุณ
ไม่ยอมนะแม่เอ้ย
พี่พี่ฮักของพี่หยือค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พ่อฮักอีกหนึ่งคนค่ะ
นะแอร์คนละทางคนละมัน ระวังสิติดลม
แล้วเราไปรถบัสบ่หรือไปไสหาแนวกินบ่
เอาของเอาของ
พาเอาของไปเก็บปะ
มาแล้วบอก
ค่ะ
น้องเอาของไปเก็บนะครับพี่น้อง
หมดกับ
โอ้อืม
Morning everyone
สวัสดีครับพี่ไปป้าเรา
Have a nice day นะคะ
เราจะไป
เจอรถแล้วเหรอ
ทัวร์รถบัสคันใหม่
เจอ
<laughs> พี่น้องเปลี่ยน
ว่ารถบัสของตาหน่อยดิ
เปลี่ยนรถบัสอีกแล้วเด้อมื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งรถบัสอีก
ขนของจนเมื่อย
หนึ่ง
ลาย
เปลี่ยนรถดู๋จนแบบขนของจนเมื่อย
เออเออ
ตอนตลอดทางซอนพูดเลยนะพูดไม่ต้องหยุดพูดเลยก็ได้
ครับ
ให้มันกลบเสียงอันนั้นมาเสียงเพลงจากคอนวอยเขาเปิดอ่ะ
อ๋อ
กลบเสียงเด้อ
ครับ
แล้วเสียงซองแค่
เอาอันทางอาบน้ำซั่นได้บ่บ่ซ้อมไปไว้แล้วไป
โอ้
ฮะ
บ้าแบม
หนูซ่อนก็ลืม
ไปเฮา
จ้าจ้า
ต้นบ่เอากระเป๋าบ่เอื้อย
เอ้อ
เนี่ยเอามัน
<laughs> ว่ากระเป๋าบ่เอื้อย <laughs> พี่น้องว่ากระเป๋าบ่เอื้อยพะนะ <laughs> นี่แหละพี่น้องอันพี่น้องถามว่าอันลังเทื่อทายแต่แบบเนาะอันครูเอไปไหนแม่แม่ไปไหนแม่เอไปไหนจังซี่นี่แหมถามซ้อนเข้ามาพี่น้องลังเทื่อลังเทื่อครูเอเพิ่นก็ไปเข้าห้องน้ำแบบนั่งอยู่ผู้เดียวเนาะลังเทื่อก็นั่งอยู่ข้างๆกันเพิ่นลังเทื่อครูก็คุยโทรศัพท์โน่นนี่นั่นเฮ็ดธุระซั่นก็บ่ได้แพนกล้องไปเนาะครับก็อยู่ด้วยกันตลอดนะแม่ลูก
เราเครียดเราเครียดให้หนูแล้วก็หันหลังให้หนู
แม่นบ่
แม่น
มันจักเว่าอีหยัง
อารมณ์ อารมณ์ดีก็กลับมาด่าติ
จักเว่าอีหยังบุ
<laughs>
เอาหนูก็เว้าจั่งซี้
ก็เออเออเออแม่เออแค่นั้นก็จบแล้วจะได้รู้เว่าจักเว่าอีหยังจนเขาหันมาถามพูดอะไรอ่ะ แล้วเธอสะกิดเฮาสะกิดจังสิแต่จังสิแต่เห็นอย่างจังสิเออ บายเห็นอย่าง ชื่อมามั่นหน้าอย่างหนู
โอ้โอ้พี่น้องไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ไปเบิ่งรถบัสคันใหม่กันนะฮะ
กบเสียงเพลงว่ากบเสียงเพลง
แก้วสง่าแก้วสง่า กันทราลักษ์บ่ แม่นบ่ นี่ครับพี่น้อง บ่แม่นสิอัน นี่บ่ห้าสามนี่บ่งวดสิมานี่
มาเหรอเว้ย
ผู้ใด สามห้าบ่ โอเคเลยบ่ทุ่มบ่
ห้าห้าสาม
ทุ่มเลยไหมนี่
ทุ่มเลยนะคะ
เท่าไหร่ยี่สิบคูณยี่สิบ
สิบบาทคูณสิบ
โอ้ พิตตี้โรด ไปแล้วพี่น้องพิตตี้โรด คือว่าใส่ชุดสีฟ้าชมพูให้มันเข้ากับรถแน่
รถไม่ค่ะ
เปลี่ยนอีกอยู่บ่เปลี่ยนอีกอยู่บ่
เปลี่ยนอีก
รถคันนี้น้องบุญยังนะ
บุญบุญใหญ่
บุญใหญ่พี่น้อง
ทำได้ก็ได้
อ๋อ พี่น้องคลิป ขออัน รถที่อันผ่านมาน่ะเป็นน้องบุญใหญ่แต่ว่าอันนี้ขอเป็นน้องบุญรอดแล้วเขาบอกว่าปื๊ด ขึ้นมา
รอดรอดตลอดแล้วก็ปลอดภัย
ก็ต้องเจอก่อนเลย
ขึ้นมารถก็คือเห็นผ้าเตมีก็เลยพี่น้อง
เจอก่อนเลยว่า
รอดรอดตลอดแล้วก็ปลอดภัย
นอนนี่แล้วบ่
บอลนอนยิน
โอ้ผู้เดียวได้พี่น้องนี่ พี่น้องโอ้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 
ตัดนี้อย่าง
อ๋อสวยมาก
วันนี้มาในราตรีเขียวมิ้น
เขียวมิน
โอ้ย
อันนั้นเดพี่เหมียวนั่นเด
ในราตายฟ้าทะเล
ในชุดราตรี
ตายฟ้าทะเล
เอาเข่าก็นั้น
พี่น้อง
ลงมา ถ้าไปออกคันทุ่มเลย
พี่เดเข่า
เอามาแล้ว
นี่เข่านี่เอา
ไปเอาแป้ง
เงือกสาวปังปังจากเกาะ จากเกาะพีพี
เออเขาจะไปย่างป่ะนี่
มีแนวกินอยู่บ่ ไม่อยากกินน้ำเลยต้องอยากกินน้ำเย็น
แต่งมาขนาดนี้น่าจะไม่มองคุณแล้วแหละ
โอ้โอ้ ไปได้อยู่พี่แอน โอ้ยพี่น้องในเด้อรถหมอลำก็สิหกในจากน้อยก็สิไปจังสิละครับ
เราได้เป็นพระมเหสีนั่งท้องบัลลังก์
นี่อันนี้สิเป็นเบาะซ้อนเนี่ยแต่ว่าต้องพัฒนาจัดอยู่พี่น้องเพราะว่าอัน ง่ายของเพิ่งง่ายขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็บ่ทันละเฮ็ดอีหยังอยู่
บอเฉลียงตัวนี้
จะออกไปยะไปยังอยู่บ่
เสียงหน่อยหนึ่ง
ไปเล่นข้างล่างเอาเนาะ
ศาสตร์ ขนม
เออ
เฮ้ยบักเงี้ยวสเนาเบิร์ด เขาจะง่ายรถเลยบ่มีเวลาสิกิน
ถือกล้องไปไหนเขาหนึ่ง ถ่ายไปถ่ายหน่อย
อ๋อสม
บักแมวสิ
คอแรงนะคะ
ปิดก่อนปิดก่อน
คอแรง มันดำไปแล้วครับพี่น้องค่ะ ไปเป็นบักเคิง จากบางเงี้ยสิเป็นบักเคิงละดำไปแล้ว นี่ก็รถบัสใหม่นะคะมี
เพิ่นสิจอดอยู่ว่า
พัดลม
หรือว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนี่
ก็จะเป็นแบบว่าเป็น bodysuit นั้นน้องไก่ตีนะคะ
โอเคตี
bodysuit ห้อยนะคะ ไม่ให้ มันอับมันอะไร
พี่ตอนลำเพลิน Official นะคะ
นี่พี่น้องพัดลมหลายแฮงครับ
อ่ะอีหอมนอนใส่
มีแบบเบาะละตัวนี่ดิ
แปดตัว
นี่ดิตรงข้ามเบอร์นี่
เอาหมอเขาก็มีพัดลมบัดนี้ล่ะสิ กูมีอยู่มันที่อยู่กล้วยกะ
เอาเนี่ยไปนอน
ป้ามานางนอนขูดอีหอม สินอนกับมันจังได
มันเป็นอย่างแต่มันขึ้นเปิดหน้าต่างอยู่
ป้าเออเอามาข้างล่าง
กินเจ็บไปหมด ไม่กินน้ำเย็นเย็น กินมากไปละเออ
พี่มิ้นไปรถบัสบ่
เมียมันดีน่าจะเป็นแบบ
โอ้ลงมาพี่ อ๋อ ลงจากรถแล้วพี่น้อง ฮัลโหลฮัลโหล นี่นะครับเป็น รถบัสคันใหม่เพราะว่า คัน คันเก่าเพิ่นเอาไปซ่อมอยู่นะครับพี่น้องแล้วก็คันที่มาเปลี่ยนมื้อวานนี่เป็น อ่า เป็นคันน้อยนะครับเป็นเพิ่นมาเปลี่ยนฉุกเฉินซื่อๆแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ อ่าคันใหญ่มาแล้วก็ คันนี้น่าจะวิ่งจนถึงปิดวงนะครับ ส่วนคันที่ไปซ่อม ซ่อมเสร็จก็น่าจะจอดไว้โดมนะครับเห็นเพิ่นว่าแต่ว่าคันนี้ก็น่าจะวิ่งตลอดนะครับ พี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้อง โอ้ย เบาะข้างเทิงกว้างแฮงครับพี่น้องกว้างครับแล้วก็ พัดลมเยอะมากแทบจะมีทุกเบาะเลยนะครับพัดลม เย็นนี้เราเล่นอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเด้อครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ กำลังจะเดินทางไปที่งานนะครับ มื้อนี้ก็ร้อนแต่เช้าครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิอยู่ได้เนาะบัดนี้ ร้อนคัก ฮอดงานก็ขอให้มีหม้องนอนหม้องหยังจับเจือเนาะ ได้พักผ่อนเต็มที่นะครับ แก้วสง่านะครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องอ่าให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ชีวิตหมอลำชีวิตแดนเซอร์พี่ๆน้องๆในวงนะครับกับฝากพี่น้องอ่าเป็นกำลังใจในเด้อครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับพี่น้องฝากในเด้อพี่น้องอย่าข้ามโฆษณานะครับพี่น้องอย่าข้ามโฆษณาเด้อกับฝากพี่น้องกันเด้อครับก็อย่าอย่าข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้ฉันก็ขอลำลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ